การเล่นตัวให้ผู้ชายหลง ไม่ได้หมายถึงการหลอกลวงหรือแกล้งทำตัวเย็นชาแบบไม่มีเหตุผล แต่คือการรู้คุณค่าของตัวเองทำให้เขาต้องลงทุน เพื่อได้คุณมาซึ่งกระตุ้นให้เขาอยากพิชิตและรักษาคุณไว้ โดยเฉพาะผู้ชายที่ชอบความท้าทายบางครั้งเขาหลงไม่ใช่เพราะคุณเล่นตัวแต่เพราะคุณน่าค้นหาและไม่ง่าย เกินไป ต่อไปนี้คือวิธีเล่นตัวยังไงให้ผู้ชายหลงคุณอย่างแรง 1. อย่าทำตัวเหมือนของตาย เหตุผล ถ้าคุณตอบแชทเร็วเกินไปว่างให้เขาตลอด หรือยอมทุกอย่างเขาจะรู้สึกว่า ได้คุณมาแล้ว จึงหมดความพยายาม เทคนิค อย่าตอบแชททันทีทุกครั้ง ถ้าเขาทักมาให้เว้นสักพัก 1530 นาทีหรือมากกว่านั้นตามสถานการณ์ ยิ่งช่วงแรกๆยิ่งต้องเว้นระยะ เสริม บอกไปในว่าคุณมีอะไรทำหรือคนสนใจเยอะ โดยไม่ต้องพูดตรงๆ เช่น เมื่อกี้เพิ่งกลับจากเจอเพื่อน หรือวันนี้มีนัดหลายอย่างเลย 2. มีโลกของตัวเองที่เขาเข้าไม่ถึงทั้งหมด เหตุผล ผู้ชายจะรู้สึกว่าคุณน่าค้นหาและไม่สามารถครอบครองคุณได้ 100% ซึ่งทำให้เขาอยากพยายามมากขึ้น เทคนิค อย่ารายงานทุกอย่างที่คุณทำเกินไปมีบางเรื่องที่เขายังไม่รู้ ก็ให้เขาค้นเอาเองเช่นคุณทำงานอะไรอยู่คุยกับใครบ้าง หรือชอบใครมาก่อน 3. อย่ายอมตกลงคบเร็วเกินไปแม้คุณจะชอบเขา เหตุผล ความสัมพันธ์ที่ได้มายากจะมีคุณค่ามากกว่า เทคนิค พูดให้เขารู้ว่า คุณกำลังใช้เวลาเรียนรู้เขา หรือคุณยังไม่รีบ เช่น เราเพิ่งรู้จักกันยังไม่อยากรีบร้อน เสริม ยิ่งเขาอยากได้คุณเร็วเท่าไหร่คุณยิ่งควร ดึงจังหวะ ให้เขาหงุดหงิดเล็กๆ แต่ยังอยากพยายาม 4. ไม่ให้ทุกอย่างที่เขาต้องการทันที เหตุผล ถ้าคุณยอมให้เขามีเซ็กเร็วเกินไปหรือยอมทุกคำขอเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่มีขอบเขต เทคนิค มีขอบเขตชัดเจนเช่น ถ้าเขาชวนไปค้างคืนตั้งแต่เดทที่สองก็บอกว่า เรายังไม่สนิทพอหรือขอรู้จักกันมากกว่านี้ก่อน 5. ให้เขารู้ว่า คุณมีตัวเลือก เหตุผล ผู้ชายจะเกิดความกลัวว่าจะเสียคุณไป ถ้าเขาไม่จริงจัง เทคนิค ไม่ต้องพูดตรงๆว่ามีคนจีบ แต่ให้เขารับรู้ผ่านคำพูดเช่นช่วงนี้ มีคนทักมาเยอะเลยแต่ยังไม่เจอคนที่ใช่ หรือเราชอบคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะ 6. สร้างเสน่ห์ผ่านความมั่นใจและไม่ง้อ เหตุผล ผู้หญิงที่มีคุณค่าในตัวเองจะมีเสน่ห์ที่สุด เทคนิค ไม่ต้องพยายามเอาใจเขาทุกอย่างไม่ต้องแต่งตัวเพื่อเขาเสมอคุณมีสไตล์ของตัวเองก็พอ และถ้าเขาหายไปเฉยๆคุณไม่ควรวิ่งตามให้เขารู้ว่าคุณก็อยู่ได้ 7. รักษาสมดุลร้อนเย็น เหตุผล การให้เขารู้ว่าคุณมีใจบ้างแต่ก็ไม่ทุ่มจนหมดใจจะทำให้เขางงและยิ่งคิดถึง เทคนิค บางวันก็ทำดีกับเขาเช่นส่งข้อความน่ารักให้แต่บางวันก็หายเงียบไปเฉยๆแล้วค่อยกลับมาพูดปกติให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีทางควบคุมคุณได้ 100% 8. รู้จังหวะถอนตัวเบาๆเพื่อให้เขาวิ่งตาม เหตุผล ถ้าคุณรู้ว่าเขาเริ่มชะลอหรือเริ่มไม่ใส่ใจการถอยออกมาจะทำให้เขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่จะอยู่รอ เทคนิค ลดความถี่ในการคุยเลิกชวนก่อนแล้วดูว่าเขาจะกลับมาหาคุณไหมถ้ากลับมาแสดงว่าเขาเริ่มกลัวเสียคุณไป 9. ปล่อยให้เขาเป็นคนไม่มั่นใจว่าคุณคิดยังไง เหตุผล ผู้ชายส่วนมากจะหลง ผู้หญิงที่เขาเดาใจไม่ออกเพราะมันทำให้เขาคิดถึงคุณทั้งวัน เทคนิค เวลาเขาชมคุณอย่ายิ้มเขินจนหมดเปลือกให้ตอบแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง เช่น เขา วันนี้คุณน่ารักมาก คุณ ก็มีคนบอกแบบนั้นบ้าง ยิ้มเบาๆแล้วเปลี่ยนเรื่อง ผล เขาจะสงสัยว่าคุณชอบเขาจริงไหมยิ่งคิดยิ่งหลง 10. ใช้อารมณ์ขันฉลาด ดึงดูด เหตุผล ผู้ชายจะจำผู้หญิงที่คุยแล้วรู้สึกดี มากกว่าผู้หญิงสวยเฉยๆ เทคนิค หยอดมุกขำๆหรือแซวเขาแบบฉลาดเช่น นี่ตั้งใจมาจีบหรือมาขายประกัน ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่แข่งทางสมอง มากกว่าเหยื่อ เสริม ถ้าคุณฉลาดแบบเล่นคำหรือรู้เรื่องต่างๆบ้างเล็กน้อย เช่นธุรกิจหนังกีฬา เขาจะยิ่งหลงเพราะคุณดูไม่ธรรมดา 11. ให้เขาลงทุนกับคุณ เหตุผล ยิ่งเขาทำอะไรเพื่อคุณมากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งรู้สึกผูกพัน เทคนิค ขอคำแนะนำจากเขาหรือให้เขาช่วยเหลือเล็กๆ เช่นเราเลือกของขวัญให้เพื่อนไม่เก่งเลยช่วยเลือกหน่อยสิ อย่าขอมากแค่พอให้เขามีบทบาท และรู้สึกว่าได้ปกป้อง 12 เชื่อมโยงกับฝันหรือคุณค่าของเขา เหตุผล ถ้าผู้หญิงคนหนึ่ง เข้าใจและสนับสนุนสิ่งที่ผู้ชายหลงไหล เขาจะรู้สึกว่าเธอคือคนพิเศษ เทคนิค ถามว่าเขาฝันอยากทำอะไรในชีวิตแล้วคุณใส่ใจตรงนั้นเช่น เรื่องที่คุณพูดวันนั้นเราไปอ่านเพิ่มมาด้วยนะ ผู้ชายจะคิดว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา 13 เล่นตัวแบบชัดเจนแต่ไม่เกินขอบเขต เหตุผล การแสดงว่าคุณมีมาตรฐานทำให้เขาอยากผ่านด่านของคุณ เทคนิค เวลาคุยเรื่องความรักให้พูดประมาณว่า เราไม่ใช่คนรักง่ายแต่ถ้ารักแล้วก็รักจริง หรือเราไม่ได้หาคนเล่นๆอยากคุยกับคนที่จริงจังแต่สบายใจ 14 ทิ้งกลิ่นอาย มิสเทอรี บ้าง เหตุผล ความน่าค้นหาคือสิ่งที่ทำให้ผู้ชาย อยากรู้จักคุณเพิ่ม ไม่มีวันเบื่อ เทคนิค อย่าโพสต์ชีวิตประจำวันหมดในโซเชียลอย่าให้เขารู้ทุกอย่างในครั้งเดียวเวลาคุยเรื่องอดีตหรือความรู้สึกให้เว้นไว้บ้างเช่น เดี๋ยวไว้จะเล่าให้ฟังอีกทีนะเรื่องนี้มีเบื้องหลังอยู่ 15 รู้จังหวะในการหายไป แล้วกลับมาแบบสวยๆ เหตุผล การหายไปอย่างมีศิลปะทำให้เขาคิดถึงคุณ และเมื่อคุณกลับมาเขาจะรู้สึกเหมือนเจออะไรที่ขาดหาย เทคนิค วันไหนที่คุยกันดีมากๆแล้วจบแชทแบบสวยๆ จากนั้นเว้นระยะหายไป1-2 วัน โดยไม่ตอบแชทไว แล้วค่อยกลับมาด้วยคำพูดสดใสเช่น ช่วงนี้วุ่นๆนิดหน่อยคิดถึงบ้างไหม เล่นตัวอย่างมีระดับคือการเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่ารู้จังหวะเข้าหาและถอยไม่ง่ายเกินไปไม่ยากจนเกินไปให้เขารู้ว่าได้คุณไม่ง่ายแต่คุ้มค่าที่จะพยายาม อย่าเล่นตัวจนลืมรักตัวเอง และตั้งมาตรฐานให้ชีวิตรักของคุณ เพราะการที่ผู้ชายหลงคุณจนโงหัวไม่ขึ้นมันอาจรู้สึกดีในช่วงแรก แต่สุดท้ายคุณจะหลงตัวเองได้ยิ่งกว่าถ้าเขาจริงจังกับคุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จากข้างในไม่ใช่เพราะกลยุทธ์ภายนอก อยากให้คุณจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำตัวให้เหมือนใคร คุณมีสิทธิ์จะเลือกไม่ใช่แค่รอให้ใครเลือก และผู้ชายที่ใช่จริงๆ จะไม่ใช่แค่หลงคุณแต่จะรักษาคุณด้วย สุดท้ายความรักที่ดีไม่ใช่การทำให้เขาวิ่งตาม แต่คือเขาวิ่งข้างๆคุณโดยไม่ปล่อยมือ และถ้าคุณจะเล่นตัวจงเล่นด้วยความฉลาดมีศักดิ์ศรีและรู้ว่า คุณคือของมีค่าไม่ใช่ของยากได้ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ